สวัสดีครับ ไก่ทอดบ่าวเบียร์สาขาสองนะครับ วันนี้เราจะมาปล่อยปลาดุกกับปลานิลที่สวนหลังบ้าน
ไปค่ะ
ไปกันเลย
หลังบ้านก็จะรกหน่อยๆนะคะ
โอ้ยบอกว่าเต็มเร็วน้ำประมาณนี้เลย
หืม
ฝนตกคู่มือฝนตกสองมือ
โอ้น้ำมันไหลลงมา
นะถ่ายไหมถ่ายไหม
ไปแล้ว ไปเลยค่ะ ตึ๊บตึ๊บอู้อู้อู้อุ้ย อืม ต้นไม้ที่ปลูกก็สวยนะคะ
โอ้ปานนี้จอกไปแล้ว ฝั่งนี้เราจะปล่อยปลาดุก
มันบอกว่าให้เอาน้ำเขาครึ่งหนึ่ง อันนี้ปลาดุกห้าสิบตัวนะคะ เราจะเอามาทดสอบปล่อยกันก่อน เป็นอีกหนึ่งธุรกิจ เอาน้ำเขาครึ่งหนึ่ง ให้ปลาลอยไปเอง จับก้นมันเออ ให้มันลอยไปเอง ไปยัง
ยัง
อุ้ย ไปไป
ไปลูกไป เอ้าบ่ออกมา อยู่ก้นถุงเฉยเลย
เธอเอาน้ำลงเลิกโพด ต้องยกดากขึ้นน้ำพร้อม จับปากแล้วก็ยกดากขึ้น
บ่อยากยกไงให้มันออกเอง
เออ นั่นแหละก็ค่อยๆปล่อยมันไหลไป ก็ยกดากมันพร้อม เออ ให้มันปุ้งๆออกมันคือว่าบ่แม่นเด้นะ ออกมายัง
แล้ว
ไปแล้วเหรอ นี่นะไปแล้วไปแล้ว ออกมาแล้วเด้อจ้า อย่าตายนะห้าสิบตัว <laughs> ถามมันดีมัน work อะสิเอามาลงเพิ่มนะคะ อันนี้ก็แค่เอามาทดสอบน้ำซื่อๆค่ะ ว่าได้บ่
ในน้ำเราก็หว่านปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาวแล้วนะครับ
พี่ๆคนไหนที่เลี้ยงปลานะคะ แนะนำพวกเราสองคนได้นะคะ ไปแล้วไปแล้วอืมฝนฝนตกเพิ่งหยุดเด้อค่ะ แดด วันนี้มื้อนี้ขายไข่ไก่ทอดคักแน่นอน
ตอนนี้มีหัวโข
อันนี้ปลานิล
โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ไปทางไหน
มาเปิดฟังนี่กัน ไปคนละส่วน
ปล่อยคนละสน ในคลิปกะเว้าลาวแน่เว้าไทยแน่ <laughs> เดี๋ยวสิปรับปรุงเว้าลาวเว้าไทยก็ติดนิสัย อยู่ชลบุรีเว้าแต่ไทยเว้าแต่ภาษากลาง มาอยู่บ้านก็เว้าลาวแน่เว้าไทยแน่เด้อ
โอ้โหตีนบ่เป็นตะเบิงเลย มอนเบอรี่
ทางนี้ก็โซนนี้ก็สิปล่อยปลานิลนะคะเฮาสิปล่อยเป็นโซนบ่รู้ว่าปลาหยังสิรอดระวังตกเด้อโอ้เสียงวัว
ตายแล้วตัวนึง น็อกแล้ว
มีตัวตายอุ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นมาจ้ะ ตัวนั้น มีตัวตายด้วยเหรอ
อืมน็อกแล้วสองตัว โอ้เจ้านี่บินชนฟังเลย
อืม
เดี๋ยวบอกสิไปบอกเราว่าจะเฝ้าเกลืออาหาร มันยังสิบ่กินเนาะ
งั้นปรับสภาพน้ำก่อน
ยังน้ำใหม่ ให้มันหิวอีกจัก มื้อสองมื้อ
หุ่นหุ่นแต่ตัวนั้นแข็งแรงขนาดเลยคุณนะ
เกินเลย
สระน้อยๆของเฮานะคะ
โอ้ยน้ำเย็นเนี่ยด้วย ดูนะ
ตัวนั้นมาคักไปแล้ว
อืม รอดอยู่ดอกตัวนะ เพิ่นคืองอมฟังแท้ เย็นอยู่ติครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พวกเราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ